โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม Bobby. com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบห้า นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ตกแต่งโค้ชนะครับผมมาสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า เราสามารถแต่งตัวให้โค้ชได้นะครับหรือว่ากดตรงไหนนะทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไป แต่งตัวแต่ผมเข้าไปปรับแต่งไว้แล้วนะครับแต่จะพาทุกคนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าปรับแต่งตรงไหนได้นะครับ โอเคก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคขั้นแรกนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะ ปรับแต่งโค้ชหรือว่าเปลี่ยนชุดเปลี่ยนสีผิวเปลี่ยนทรงผมนะครับผม อ่าสามารถกดไปที่ My Club นะครับนี่ My Club นะฮะ โอเคเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ กดเข้าไปอาจจะสังเกตเห็น นักเตะนะครับผมแล้วก็โค้ชยืนอยู่ตรงกลางนะครับผมอ่ะ จะมีตัวนักเตะสองคนนะครับผมแล้วก็มีโค้ชยืนอยู่ตรงกลางนะครับให้กดเข้าไปตรงนั้นเลยนะครับผม อ่าหรือว่าภาษาอังกฤษเขาอ่านว่า customize นะครับผมอ่าเข้าไป ตรงนี้นะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมอ่าสังเกตแถบด้านซ้ายนะครับแถบเมนูด้านซ้ายนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็น kit นะครับผม kit ก็คือเสื้อนะครับแล้วก็มีโลโก้นะครับตรงนี้สำหรับใครที่อยากปรับแต่งนะครับแล้วก็ตรงนี้มี team name นะครับก็ชื่อทีมนะครับผม แล้วก็มี player ตรงนี้สามารถปรับแต่งเบอร์หรือว่าเปลี่ยนสีรองเท้าได้นะครับผมตรงนี้ โอ้หลากหลายเหมือนกันนะครับผมนี่ก็เลือกได้ตามสบายเลยนะครับผม ใครอยากได้เบอร์ไหนนะครับผมเนี่ยเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับผม ตัวนี้ก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนกันนะครับผม โอเคต่อไป คลิปนี้เราจะมาปรับแต่งก็คือ Manager นะครับผม Manager ก็คืออันสุดท้ายนะครับผมนี่โค้ชของเรานั่นเองนะครับผมนะ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้ตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วก็สามารถปรับแต่งสีผิว มีทรงผมนะครับแล้วก็มีหนวดนะครับผม แล้วก็มีชุดนี่ครับผมชุดก็จะเป็นประมาณนี้นะอนาคตไม่รู้ว่าจะอัปเดตมาเพิ่มหรือเปล่าแต่ ตอนนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนให้ครบก่อนนะครับผมนะก็มีพอที่จะใช้นะครับ ก็ตรงนี้มีหมวกด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากใส่หมวกนะ เท่ๆนะทุกคนนี่ มีโลโก้ทีมอยู่ตรงกลางด้วยนะครับผมโอ้โหก็เท่เหมือนกันนะแต่ต้องเสียเพชรนะครับทุกคน ตรงนี้ผมยังไม่อยากใส่นะครับผมชอบหูฟูนะครับ แล้วก็สามารถปรับแต่งใส่แว่นได้นะครับผมซื้อแว่นไปแล้ว ตัวนี้ราคาสิบเพชรนะครับแว่นดำนะหรือว่าใครชอบแว่นแดง แว่น น้ำเงินอะไรก็จัดการไปนะครับ โอเคประมาณนี้ นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะ มาปรับแต่งโค้ดนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะไปเล่น โหมดออนไลน์สักเกมแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขอปรับทีมก่อน โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนนะฮะ อ่าผมใช้ระบบใหม่ด้วยนะครับทุกคนนี่ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ สี่สองสองสองนะครับผม ระบบนี้เพราะว่าเล่น สี่สี่สอง มานานแล้วนะครับผมเปลี่ยนบ้างตัวนี้ก็คล้ายๆ สี่สี่สอง เหมือนกันนะ แค่มีเอ่อกลางรับสองคนนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอ ปรับทีมสักครู่นะครับ เอาเอา แกเรตเบลมายืนตรงหน้าคู่กับอาโกโร่นะครับ ก็ส่วนด้าน ขวานะครับด้านขวาก็จะเป็นใครดี ด้านขวาเอ้ยเดี๋ยวผม เอาฮาแลนด์ดีกว่าทุกคน หรือว่าใคร โมซาร่าโมซาร่าดีกว่า งั้นโมซาร่าไปแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้เป็น เนมาร์ดีแล้วนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้เหรอคิวิดบอยนะครับเดี๋ยวผมหาคิวิดบอยกัน เฮ้เดบอยอ่านี่ครับผมเดบอยฟิตอยู่นะครับ แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมตัวผู้เล่น สิบเอ็ดตัวแรกนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ใน Dream League Lite นะครับลีกที่ห้านะครับผมซึ่งเล่นไปแล้ว ห้าเกมนะครับชนะแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็เสมอไปสามแพ้หนึ่งนะครับผม โอเคมา เดี๋ยวเราไปซุปทีมกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ไอ้อะไรเนี่ยเหมือนต้องมีการอัปเดตหรือเปล่านะครับทุกคน โอ้โหเดี๋ยวต้องไปอัปเดตก่อนขอเวลาสักครู่ กลับมาแล้วนะครับหลังจากไปอัปเดตมานะไม่รู้ว่า เพิ่มเติมอะไรมานะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มทีมกันเลยดีกว่า นะครับผมมาดูว่าเราจะเจอทีม โหดทีมตึงหรือเปล่านะครับขอตึงๆนะครับเกมนี้ อ่าเขามาระบบ สี่สี่สอง เหมือนที่เราเคยใช้นะครับโอ้โหนี่ครับ มาใน เขาเรียกว่าใต้อัฒจันทร์นะครับ นักเตะลงสนามครับทั้งสองทีมบรรยากาศวันนี้ก็มีฝนตกปล่อยๆลงมา อาจจะมีผลเล็กน้อยนะครับสำหรับรูปเกมวันนี้ เอาเลยครับเกมเริ่มแล้วครับทีมของเราบุกจากขวาไปซ้ายของหน้าจอ ตอนนี้โอ้ยทำไมแมนดี้หัวม่วง จังหวะนี้เปิดมาก็เอาเลยครับบอลสวนของเขามาแล้วโอ้โหเขียว อย่างติดครับเอาเลยครับส้มของเรา ไปแล้วจังหวะนี้มีตัวหรือเปล่ามีตัววิ่งแกเดเบลเอาบอลลงสวยจังหวะนี้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห เป็นทางด้านแกเรตเบลครับนำไปแล้วครับทีมของเรา นี่ครับจับบอลลงสวยครับแล้วโอ้โหเบียดเหลี่ยมดีครับ ยิงลูกนี้ไม่พลาดครับสำหรับแกเรตเบล หนึ่งศูนย์ไปแล้วครับ จังหวะนี้เปิดมา เว้ย โดนหัวแต่ยังได้อยู่ จังหวะนี้เปิดมาเอาแล้วครับโอ้ยไม่ถึง จังหวะนี้เมสซี่ส่งมา ฟันไดถึงก่อนโอ้โหฮาแลนด์ฮาแลนด์มาแล้วลูกนี้ส่งแล้วโอ้โห เป็นทางด้าน เบอร์ลิงแฮมครับ โล่งๆคนเดียวครับลูกนี้แม่ล่อผู้รักษาตัวออกไปนะ แต่เท้าไวครับเขี่ยให้เพื่อนได้ทัน จังหวะนี้เปิดมาใช้ความเร็วบอลออกหรือเปล่า โอ้โหบอลออกไปแล้วครับ แหม หนึ่งหนึ่งครับ บอลอยู่ที่ฟานไดฟานไดส่งมา ฮาคิมีเปิดยาวขึ้นมาก็ไม่มีใครครับ ส่งคืนโกไปก่อน ชนี้เปิดมาทางด้านคายวอลเกอร์วอลเกอร์ส่งต่อมาแกเรเบล แกเรเบลเอาบอลลงมาข้างล่างเลยครับ เขาก็ ช่วยกัน pressing ครับ ช่วยกัน press ได้ดีมากจังหวะนี้ยังไงว้าวเสียบอลเอาแล้ว จังหวะนี้แย่แล้วครับโอ้โหมีตรงตรงกลางมีตรงตรงกลางเสริมมาโอ้โหยังเขี่ยยิงลูกนี้โอ้โห หลุดออกหลังไปครับทางด้านเมสซี่ เกือบเสียประตูที่สองครับ แต่ยังดีที่เขายิงออกพลาดไปเอง เอาละครับจังหวะนี้มาแล้วคุณ คุณอเกโร่หูเสียบอลนะครับ แม่ทีมเราค่อนข้างเสียบอลง่ายนะครับในเกมนี้แล้วจังหวะนี้มาแล้ว แกเรเบลเข้าขวาโอ้โห ถนัดซ้ายนะครับแต่ดึงเข้าขวา จังหวะนี้ซาร่าโอเคฟันไดของเรายัง ได้อยู่นะครับ แล้วหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกไปครับ แม่เดี๋ยวมาดูครึ่งสองนะครับว่าเราจะแก้เกมได้หรือเปล่านะครับ จะขึ้นนำอีกรอบหรือเปล่านะฮะ ดูรูปเกมก็ เราครองวันเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ เอาละครับฝั่งเขามีการเปลี่ยนตัวส่งเอ็มบัปเป้ลงมานะครับ มาดูครับว่าเขาจะแก้เกมมายังไง เสยมาตรงนี้เอาละครับบอลเรา ส่งต่อมาซาร่าซาร่าเอาละครับมาได้ วันนี้ได้กระชากแล้วดูกรอบเขตโทษเปิดเข้ามาตรงกลางมีเนย์มาร์โอ้โหไม่ถึง แหมเอาละครับบอลสวนของเขาบ้าง มาเลยครับซาร่าโมซาร่า ซาร่าส่งต่อจังหวะนี้โอ้โห อาริสันครับ ยังออกมาคว้าไว้ทัน จังหวะนี้บอลเอาเลยครับถึง บอลไม่ถึงกุลครับเอาจังหวะนี้ล้ำหน้าหรือเปล่าครับ ล้ำหน้าไปแล้ว โอเคเอาครับเขาขอเวลานอกเดี๋ยวเราถือโอกาสนี้ มาดูตัวผู้เล่นก่อน ไม่มีตัวเปลี่ยนเลยนะทุกคน ไม่รู้จะเปลี่ยนใครลงอ่ะ เดี๋ยวเอาขยับแกเรเบลลงมานะครับแล้วใส่ทางด้าน เฮอร์ริงฮาแลนด์ลงไป โอเคประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเปิดยาวขึ้นมา เปิดออกด้านขวาแล้วกันครับโล่งดีครับเปิดมาแล้วจังหวะนี้วอลเกอร์มงต่อ ส่งต่อให้กุลกุลมีตรงกลางขอสับหน่อยละกันโอ้โห แม่บอลหลุดหลุดออกหลังไปครับ นี่มา เอาแล้วเปลี่ยนโมซาร่าออกครับส่งทางด้านฮาแลนด์ลงมา กะจะใส่สกอร์เพิ่มให้กับทีมนะครับจังหวะนี้เบียดได้หรือเปล่าเออ ยังได้อยู่ครับจังหวะนี้เปิดมา ส่งมาโอ้โหเอาแล้วจังหวะนี้ ได้อยู่ มาแล้วครับฮาแลนด์ส่งต่อให้กุลกุลโอ้โหเสียบอล แต่จังหวะนี้ยังไงคูคิกอยู่กลางสนาม กลางสนามเปิดมาอ้าวแล้วจังหวะนี้หลุดครับเอบาเบ้ เอ็มบัปเป้ยิงลูกนี้โอ้โหหลุดออกหลังไปเองครับแม่เอา เดี๋ยวหน้าเอ็มบัปเป้ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้น โอเค นี่เปิดขึ้นมาครับบอลอยู่ที่ คายวอลเกอร์วอลเกอร์ส่งต่อ ส่งต่อเอาแล้วฮาแลนด์ฮาแลนด์ขอเปิดเข้าไปข้างในลุ้นโอ้โหลูกนี้ ยังได้อยู่โอ้โหไม่ได้แล้ว หาแล้วครับวินิซิอุส เอาจังหวะนี้หลุดไปแล้วโอ้โหแทง โอ้โหติดบ่อยยังวะ ส่งไม่ผ่านเลยอึบอืมได้อยู่เอาแล้ว จังหวะนี้ฮาแลนด์ฮาแลนด์กระชากยาวไว้ยิงได้อยู่โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ จังหวะนี้สองประตูต่อหนึ่งครับ เอาละครับเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตัวหน่อย ขอเอาความฟิตหน่อยแล้วกันนะ เกมรับนี่ต้องมาแล้วครับ แต่ไม่มีตัวแบบว่าสำรองที่โดดเด่นเลยนะ โอเคไม่เป็นไรจะหมดเวลาแล้วครับจังหวะนี้ เป็นลูกยิงของทางด้านฮาแลนด์ครับ ลูกนี้เหมือนจะแตะยาวไปแล้วครับแต่โอ้โหยิงเท้าเร็วกว่านะครับ สองประตูต่อหนึ่งครับแม่ดราม่าท้ายเกมหรือเปล่าครับเกมนี้ขอยันให้อยู่แค่นั้นเองนะครับ ในช่วงเวลาต่อเวลาพิเศษเอาแล้วจังหวะนี้เปิดยาวขึ้นมาอ้าว ทดเวลาสามนาทีพอมีเวลาอ้าวโอเคมาเลยของเราละ หมดเวลาการแข่งขันไปครับโอ้โหเกมนี้ แม่ดราม่าท้ายเกมจริงๆครับ เฉือนเอาชนะไปได้หนึ่งสองประตูต่อหนึ่งนี่ครับผมในเกมนี้ โอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป เอ่อมาสอนนะครับผมสำหรับการ เปลี่ยนเอ่อเขาเรียกว่าเปลี่ยนการแต่งตัวนะครับ หรือว่าเปลี่ยนหน้าตาโค้ชนะครับผมในเกมนี้ โอเคสำหรับคลิปหน้านะครับ อยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ